สวัสดีครับ พบกับคุยตามใจ love by แอดมินจินนะ ก็ จะกลับมาพูด ถึง สิบ เรื่องที่น่าสนใจนะครับ ของลิเวอร์พูล และ ลีกคัพนะ ก็ไม่ได้ทำเป็น สิบ เรื่องที่น่าสนใจมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ไปค้นสถิติที่น่าสนใจนะครับ มาพูดถึงรายการที่แฟนลิเวอร์พูลอาจจะไม่สนใจมาหลายปีนะครับ ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ มักจะใช้นักเตะดาวรุ่งนะ แต่ฤดูกาลนี้ ขุมกำลังของลิเวอร์พูลนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมากนะ ผมคิดว่าปีนี้ต้องเอาแล้วครับสำหรับ ลีกคัพนะ จะมีสิบเรื่องอะไรบ้างนะครับ มาตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะครับ ก็เป็นสถิติการคว้าแชมป์รายการนี้ของลิเวอร์พูลนะ นี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าปีนี้น่าจะต้องเอาแล้วนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์รายการนี้นะครับ เป็นที่รู้กันนะมานานแล้วนะว่าเป็นแชมป์ลีกคัพมากที่สุด แปด สมัยนะครับ แต่แมนซิตี้นะครับไล่ตามมาที่ เจ็ด สมัยแล้วนะครับ ก็ปีนี้ถ้าแมนซิตี้ได้แชมป์อีกนะ พวกเขาจะทำสถิติเท่ากับลิเวอร์พูลได้นะครับสำหรับลีกคัพนะครับ ดังนั้น ทางที่ดีที่สุดทางหนึ่งคือลิเวอร์พูลต้องเป็นแชมป์รายการนี้นี่นะ เพื่อเพิ่มระยะห่างออกไปนะ ก็เราจะได้เป็นถ้วยที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราอีกครั้งครับ ก็ไปย้อนกันนิดนึงครับลิเวอร์พูลเป็นแชมป์รายการนี้ แปด สมัยเนี่ย สี่ สมัยก็คือปี แปดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบสี่ นะ แล้วก็ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ แล้วก็ สองพันหนึ่ง นะครับ สองพันสาม แล้วก็ปี สองพันสิบสอง เป็นครั้งล่าสุดนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องแรกของเรานะครับ ส่วนที่สองคือสถิติเข้าชิงชนะเลิศของลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลเข้าชิงมากที่สุดที่ สิบสอง ครั้งนะ ตรงนี้ก็คงจะยังไม่มีใครทำได้ใกล้เคียงในเร็วๆนี้นะครับ เพราะแมนซิตี้เนี่ยได้ชิงทั้งหมด แปด ครั้งด้วยกันครับ ผมแมนซิตี้นี่ชิง แปด ครั้งได้แชมป์ไป เจ็ด ครั้งเลยนะครับ และครั้งที่ได้รองแชมป์คือ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะ ต้องบอกว่าระยะหลังนี่คือเข้าชิงแล้วชนะตลอดนะครับ ขณะที่ทีมที่ได้เข้าชิง จริงๆบางทีมเข้าชิงเยอะกว่าแมนซิตี้ครับ อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่านะครับ เข้าชิงทั้งหมด เก้า ครั้งด้วยกันนะครับ แต่พวกนี้ได้แชมป์ไปแค่ ห้า ครั้งนะ สเปอร์ก็เข้าชิง แปด ครั้งนะครับ เชลซีก็เข้าชิง แปด ครั้ง แต่ได้แชมป์น้อยกว่าแมนซิตี้หลายสมัยเลยครับ ก็ต้องบอกว่าสถิตินี้ก็ยังค่อนข้างห่างนะ แต่สำคัญนะครับ คนสนใจก็แค่เรื่องของทีมไหนเป็นแชมป์มากกว่าเท่านั้นนะครับ ไปถึงสถิติที่สามนะครับ ถ้าคิดถึงรายการนี้ใครคือนักเตะที่ลงเล่นมากที่สุดให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ลองย้อนคิดกันเล่นๆนะ ต้องเป็นนักเตะที่อยู่กับลิเวอร์พูลมานานแน่นอนครับ แต่ต้องประสบความสำเร็จในรายการนี้ ด้วยนะครับ สถิตินี้คงจะยืนยงไปอีกนานเลยครับ เพราะว่าเอียนรัชนะครับ ลงเล่นรายการนี้ให้กับลิเวอร์พูลถึง เจ็ดสิบแปด นัดด้วยกันนะ ก็ต้องเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ได้ชิงและได้แชมป์สี่ปีติดนั้นมีส่วนอย่างแน่นอนนะ ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งนะครับ สถิติคนอาจจะยังไม่รู้นะว่า League คัพเนี่ยมีการปรับระบบหลายครั้งนะ ช่วงใหญ่ๆเนี่ยในยุค เก้าสิบ เนี่ย League คัพเนี่ยเป็นรายการที่เล่นระบบเหย้าเยือนนะครับ เพราะการมีเกมเหย้าเยือนเนี่ยจะทำให้สถิตินักเตะที่ลงเล่นรายการนี้มันเยอะมากนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีช่วงที่ต่างกับ เอฟ เอ คัพ เอฟ เอ คัพนี่เล่นน็อกเอาท์นะ League คัพเนี่ยเล่นเหย้าเยือนแล้วถ้าเมื่อก่อนสกอร์เท่ากัน มีช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่ได้ตัดสินด้วยกฎประตูทีมเยือนนะครับ จะต้องมี replay นะครับ เพราะไม่มีกฎการยิงจุดโทษนะครับ ดังนั้นรายการนี้บางทีเตะกัน สามนัดก็มีนะครับ เพื่อกว่าจะรู้ผลนะ ดังนั้นสถิติเนี่ยผมว่า โอกาสที่จะมีใครทำลายสถิติของเอียนรัชในทีมลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างน้อยๆในทศวรรษเนี่ยยากแล้วนะครับ สถิติที่สี่นะครับ ก็เป็นสถิติทำประตูมากที่สุดในรายการนี้นะ ก็ ไม่ต่างกันกับข้อที่แล้วนะครับเอียนรัชนะครับทำไปแล้วทั้งหมด สี่สิบแปด ประตูในรายการนี้นะ และถ้ารวมที่เขาเล่นให้กับทีมอื่นๆด้วยนะครับ เขายิงไป ห้าสิบ ประตูเลยทีเดียวนะครับ ก็น่าจะเป็นสถิติที่ยืนยงไปอีก นานนะครับสำหรับรายการนี้ด้วยเหตุผลอย่างที่ บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะจำนวนเกมผมว่า League คัพเนี่ยเขาต้องพยายามปรับเกมให้น้อยลงเรื่อยๆนะ อ่าไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้นะที่มีแค่รอบรองชนะเลิศที่เล่นสองนัดนะครับ แล้วก็เริ่มมีการโต้แย้งอะไรมากขึ้นมากมายนะ ต้องเข้าใจก่อนนะครับที่ระบบจัดแบบนี้ได้ในสมัยก่อนได้เพราะส่วนหนึ่งนะครับมันเป็นการหาเงินใช่นะครับ แล้วก็ เมื่อก่อนนะครับรายได้ของฟุตบอลเนี่ยมันก็มาจากการที่มีเกมมีคนเข้าไปในสนามนะ แต่ฟุตบอล League คัพเนี่ยต้องยอมรับว่าเสื่อมความนิยม เยอะลงไปเยอะนะครับ เพราะว่าการที่ ฟุตบอลยุโรปนะครับมันเข้ามาแทนที่ในเกมกลางสัปดาห์ แล้วฟุตบอลยุโรปเนี่ย รายได้ที่เข้ากับสโมสรนะมันสูงมากนะครับ และเกมความสนุกระดับความตื่นเต้นมันเยอะมากนะครับ ดังนั้นไม่น่าแปลกใจที่ League คัพนะครับ จะถูกลดทอนความสำคัญลงอย่างเห็นได้ชัดนะ และหลายทีมหลายๆทีมเนี่ย หันมาใช้นักเตะดาวรุ่งลงเล่น ในรายการนี้นะครับ โดยเฉพาะทีมที่ขนาดทีมใหญ่ไม่พอนะ เรื่องที่ห้านะครับ สถิติ การคว้าแชมป์มากที่สุดนะครับ คนที่ได้เหรียญแชมป์และอยู่ในชุดแชมป์มากที่สุดในทีมลิเวอร์พูลนะ ก็เป็นสถิติของรายการนี้เหมือนกันครับ ก็คือเอียนรัตอีกแล้วนะครับ ก็ได้ไปทั้งหมด ห้า สมัยนะครับ แต่นะครับสถิติของเอียนรัตที่ได้ในปี แปดหนึ่งถึงแปดสี่ และกระโดดมาปี เก้าห้า เลยนะครับ อ่า มีคนทำได้เทียบเท่าแล้วตอนนี้คือเซกิโอ อาเกโรกุนนะ แฟร์นันดินโญ แล้วก็ อ่า ซินบานะครับของแมนซิตี้นะครับ ก็ คนที่ยังอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำลายสถิตินะ เพราะว่าได้ ห้า สมัยเหมือนกันนะ สำหรับรายการนี้ดังนั้น เนี่ยครับสถิติส่วนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องหยุด ยั้งแมนซิตี้นะครับ เพื่อให้สถิติที่ดีที่สุดยังเป็นอดีตนักเตะของเรานะครับ ก็ทำได้เท่ากันนี้ก็ คนแรกก็มักจะถูกพูดถึงมากกว่าอยู่นะครับ สถิติอันดับหกนะครับ คือสถิติที่นักเตะที่เข้าชิงมากที่สุดนะครับ ก็ยังเป็นของเอียนรัชนะครับ ได้เล่นรายการนี้นัดชิงชนะเลิศหกสมัยนะ แต่ที่น่าสนใจก็คืออ่าหกครั้งที่เข้าชิงเนี่ย มีคนที่ทำได้เท่ากันนะครับ ให้เวลาคิดนิดนึงรายการนี้อาจจะอยู่นอกความทรงจำของผู้คนมาอย่างยาวนานแล้ว ต้องบอกงั้น แต่คนที่เข้าชิงหกครั้งเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับ นั่นก็คือเอมิลเฮสกี้นะครับ เข้าชิงรายการนี้สามครั้งกับเลสเตอร์ซิตี้นะ สองครั้งกับลิเวอร์พูลและอีกหนึ่งครั้งกับแอสตันวิลล่านะครับ คือสถิติเข้าชิงในนี้นี่หมายถึงลงเล่นนัดชิงนะครับ ก็ต้องบอกว่ารัสกับเฮสกี้เนี่ยทำได้เท่ากันนะครับที่หกสมัยนะ แต่ถ้าแมนซิตี้เข้าชิงอีกในปีสองปีข้างหน้าเนี่ย แล้วกุลก็ยังลงเล่นอยู่เนี่ยสถิตินี้ อ๋อ ก็ต้องบอกว่าน่าจะมีคนเทียบทำได้เทียบเท่าแล้ว เพราะว่าพวกเขาลงอ่าได้แชมป์หกสมัยนะ ได้แชมป์ห้าสมัยนะ ถ้าเข้าชิงอีกนี่ก็จะเข้าชิงเท่ากับเอียนรัสเลยนะครับ แต่ว่า คงต้องดูอ่ากันก่อนนะว่าปีนี้ผลงานในรายการนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องที่เจ็ดนะครับ ลิเวอร์พูลได้แชมป์สมัยแรกนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ปีที่ผมเกิดเลยนะ ก็เป็น ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ของรายการนี้เลยนะ ถือว่าได้แชมป์ครั้งแรก อ่าช้าพอสมควรนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ อย่าง เอฟ เอ คัพเนี่ยลิเวอร์พูลก็รอมา เกินครึ่ง ศตวรรษนะ กว่าจะได้แชมป์ เอฟ เอ คัพแรกของสโมสรนะ ไม่เหมือนแชมป์ลีกนะ มาค่อนข้างเร็ว ถ้าเทียบกับอายุสโมสรนะครับ ลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมที่ได้แชมป์สมัยแรกได้นี่ ไม่ได้แชมป์ที่เวมบลีย์นะ เพราะว่าเสมอกันที่เวมบลีย์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สถิติคนดูเกมนั้นนี่เป็นแสนเลยนะ แต่สุดท้ายนี่ คือก็ ต้องรีเพย์นะกฎกันยุคนั้นมันไม่มีต่ออ่ามีต่อเวลาแต่อาจจะไม่มีดวลจุดโทษนะครับแล้วต้อง มาได้แชมป์นี่ ล่วงเลยไปเดือนเมษาเลยครับเกมวันที่หนึ่งเมษายนนะปกติลีกคัพเนี่ยจะชิงกัน อ่า กุมภามีนานะแต่ตอนนี้คือเกมเนี้ยที่ได้แชมป์ครั้งแรกเนี่ยต้องพยายามถึงสองครั้งนะครับ กว่าจะได้แชมป์รายการนี้นะต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหเกมนี้กว่าจะได้แชมป์ก็เหนื่อยนะครับและรายการนี้จริงๆลิเวอร์พูลได้แชมป์ไม่ง่ายนะครับแต่ละครั้งนะครับบางปีนี่ถึงดวลจุดโทษสองครั้งด้วยกันนะ เหมือนจะดูสถิติเหมือนว่าเราจะได้แชมป์ง่ายๆนะแต่แต่ละปีถ้าไปดูในรายละเอียดโอ้โหเล่นบางที เหน็ดเหนื่อยนะครับรายการนี้กว่าจะได้แชมป์แต่ละครั้งนะครับโดยเฉพาะยุคสมัยยุคก่อนนี่ความสำคัญของ League Cup เนี่ย มีค่อนข้างเยอะนะครับฟุตบอลยุโรปมีมาในยุคที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ League Cup เยอะๆแล้วแหละแต่ว่าฟุตบอลยุโรปสมัยนั้นนะครับเป็นระบบน็อกเอาท์เป็นส่วนใหญ่นะเกมจะไม่เยอะอย่างทุกวันนี้ที่เป็นระบบแชมเปี้ยนลีกนะครับ เรื่องที่แปดนะครับสถิติ ชนะมากที่สุดในรายการนี้ก็เป็นสถิติที่มีแค่ทีมที่ทำได้เท่ากับลิเวอร์พูลเท่านั้นนะแล้วก็ยังเป็นสถิติที่ยืนยงมาจนถึงทุกวันนี้เป็นสถิติตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะโอ้โหนานมากแล้วนะก็เป็นเกม League คัพรอบสองนะครับแล้วก็เป็นเลก เลกแรกด้วยนะคือมีสองเลกนะแล้วลิเวอร์พูลสมัยก่อนเนี่ยทีมที่เล่นยุโรปเนี่ยอย่างลิเวอร์พูลจะไม่ได้อภิสิทธิ์ที่เล่นรอบสามนะเดี๋ยวนี้ทีมที่เล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยจะได้เริ่มรอบสามคือสถิติชนะมากที่สุด ลองคิดดูนะครับว่าลิเวอร์พูลชนะคู่แข่งได้มากที่สุดเท่าไหร่ คำตอบนะครับลิเวอร์พูลเอาชนะฟูแล่มในวันนั้นไป สิบประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะโอ้โหโหดมากนะครับยิงไปสิบลูกด้วยกันนะเราไม่ต้องเล่นเลขสองกันก็ว่าได้นะครับสำหรับ สถิตินี้คงจะยากที่จะทำลายนะครับในยุคสมัยใกล้ๆนี้นะเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยโอ้โหห่างกันขนาดสิบประตูเนี่ยเกิดขึ้นยากมากแล้วนะครับ สถิติที่เก้านี่จะบอกว่าเป็นสถิติของลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับก็พูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำนะแต่ว่านักเตะที่เป็นเจ้าของสถิตินี้อยู่กับลิเวอร์พูลนะ มันเป็นสถิติที่น่าสนใจที่เกิดกับการที่ League คัพใช้นักเตะอายุน้อยๆนะครับและคนที่อายุน้อยที่สุดที่เป็นเจ้าของสถิติทุกวันนี้ในรายการนี้นะครับ ก็คือคนที่ลงเล่นให้กับฟูลแลมในเกมเยือนมิลวอลนะ และตอนทุกวันนี้เขากลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลแล้วนั่นก็คือฮาวิเอเลียตนะครับลงเล่นในวัย สิบห้า ปีนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่วันนะเป็นสถิติที่ ไม่แน่ใจว่าจะมีใครทำลายในอนาคตหรือเปล่านะก็จะมีสโมอยู่ที่สโมสรไหนนะครับจะกล้าส่งนักเตะอายุน้อยๆลงเล่นขนาดนั้นนะครับ ก็ฮาวิเอเลียตก็เป็นเจ้าของสถิตินี้นะครับแล้วน่าจะเป็นไปพักใหญ่ๆเลยนะครับถ้ายังมีไม่มีทีมที่จะส่งนักเตะโอ้โห ต้องทำบัตรอ๋อบัตรประชาชนสมัยนี้ทำ ไม่ได้ทำสิบห้าด้วยนะทำตั้งแต่เจ็ดแล้วนะ ต้องบอกว่าสมัยก่อนนี่ต้องบอกว่า เพิ่งทำบัตรประชาชนได้ไม่นานนะแต่เดี๋ยวนี้ก็สิบห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่วัน โอกาสที่จะมีการทำลายในอนาคตก็ ยังเป็นไปได้นะครับฟุตบอลสมัยนี้ไม่แน่ว่าจะมีนักเตะคนไหนที่ขึ้นมาเร็วแล้วสโมสรอาจจะ อยากสร้างสถิติใหม่หรือเปล่าแต่เอเลียตนี่ถือว่าเล่นให้ฟูลแลม กับสถิติสองอย่าง ที่ลิเวอร์พูลพูดถึงในวันนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับฟูลแลมทั้งสอง สถิติเลยนะ ก็ต้องบอกว่าสถิติของเอเลียตก็น่าสนใจดีนะครับ และเมื่อพูดถึงอายุนักเตะนะก็มาปิดท้ายด้วยสถิติอายุน้อยที่สุดของลิเวอร์พูลนะครับ เป็นสถิติที่สร้างไปสดๆร้อนๆในฤดูกาลที่แล้วนะครับเกมที่ลิเวอร์พูลไปแพ้แอสตันวิลล่าในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับศูนย์ต่อห้านะ สถิตินั้นไม่อยากจดจำเท่าไหร่คือเป็นการพ่ายแพ้ขาดลอยที่สุดของลิเวอร์พูลในรายการนี้นะ แต่ว่า มันเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยใช้ชุดหลักไปเล่นใน ฟีฟ่า คลับเวิลด์คัพรอบรองชนะเลิศในวันถัดมานะทำให้ทีมที่อยู่ในอังกฤษเนี่ยเป็นทีมนักเตะที่อายุน้อยนะครับ เป็นสถิติของสโมสรทำลายสถิติเดิมที่ก่อนหน้านี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีกว่าๆนะเกมกับแอสตันวิลล่าวันนั้นนะครับลิเวอร์พูลใช้นักเตะอายุเพียง สิบเก้า ปีนะครับ หก เดือนกับสามวันนะ ถือว่าน้อยมากๆนะครับก็ อาจจะเป็นสถิติที่ถ้าคิดคำนวณเนี่ยเขาคำนวณออกมาเป็น สิบเก้าจุดสี่แปด นะก็งงเหมือนกันนะว่าเกิน หก เดือนแต่หกเดือนกี่สามวันมันทำไมเป็นจุดสี่แปดนะแต่ว่าเดือนเวลาคำนวณจะเป็น หนึ่งเดือนมีสามสิบวันนะครับแล้วความจริง บางเดือนเนี่ยมันจะมีสามสิบเอ็ดวันเนาะแต่พอคำนวณเป็น จุดสี่แปดเนี่ยมันหมายถึงว่าเอ่อคำนวณแบบสามสิบวันแล้วเอา สามร้อยหกสิบห้ามาหารนะครับก็ประมาณนี้นะ แล้วถ้าลงไปในรายละเอียดเรื่องการคำนวณนะก็ สิบเก้าจุดสี่แปด นะหรือว่า สิบเก้า ปีหกเดือนสามวันนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นสถิติที่ยืนยงไปอีกนานนะครับเว้นแต่ว่าลิเวอร์พูลไปได้แชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพและเจอสถานการณ์แบบนี้อีกแล้วต้องส่ง นักเตะ ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นส่วนใหญ่ลงเล่นแบบวันนั้นนะครับถึงจะทำลายสถิตินี้ได้นะครับ ก็นี่คือทั้งสิบเรื่องนะครับ ก็หอมปากหอมคอนะครับก็ย้อนไปดู และให้ความสนใจกับรายการนี้นิดหน่อยนะครับลีกคัพนี่ถือว่าเป็นรายการที่เมื่อก่อนนี่แฟนบอลลิเวอร์พูล ให้ความสนใจนะมีนักเตะดาวรุ่งแจ้งเกิดขึ้นมาหลายคนมี ตำนานมีหลายๆคนนะครับที่เล่นได้ดีในรายการนี้และเป็นถ้วยที่มีความหมายกับลิเวอร์พูลในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ไม่น้อยเหมือนกันนะ ผมว่าความสำคัญศักดิ์ศรีเนี่ยอาจจะน้อยกว่า เอฟ เอ คัพในเรื่องของ ความเก่าแก่หรืออะไรก็ตาม แต่ว่ามันก็ยังเป็นหนึ่งในถ้วยเมเจอร์นะครับ และเป็นถ้วยที่ลิเวอร์พูล ถือว่ามีโชคแล้วก็ ครองความยิ่งใหญ่ได้มากกว่า เอฟ เอ คัพนะ เอฟ เอ คัพในลิเวอร์พูลมักจะเป็นทีมที่มีสถิติถูกล้มนะครับ ก็คือ โดนแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เราก็เป็นยักษ์ให้แจ็คฆ่าอยู่บ่อยๆนะ แต่ League คัพเนี่ยเป็นถ้วยที่ถูกโฉลกกับลิเวอร์พูลว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ว่าความเป็นเจ้า League คัพเนี่ยถ้า แมนซิตี้ได้แชมป์อีกสองครั้งครับ พวกเขาจะแซงแซงลิเวอร์พูลทันทีนะ ไม่รู้ว่าแมนซิตี้เนี่ยมันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่านะ พวกเขามาได้แชมป์ League คัพเยอะๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ พวกเขาไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสักทีนะ เพราะว่า ซิตี้เนี่ยถือว่าเอาจริงเอาจังกับ League คัพเนี่ยค่อนข้างเยอะนะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ปีนี้นะครับขุมกำลังของลิเวอร์พูลก็ใหญ่แล้วนะ ผมว่า ถ้าใช้ประมาณชุดสองนะครับ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้นะ เพราะช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยลิเวอร์พูลต้อง พยายามให้นักเตะหลายๆคนที่ย้ายมาใหม่เนี่ยได้โอกาสสร้างสมประสบการณ์ แล้วก็เข้ากับระบบกับทีมนะ ผมว่าปีนี้ ต้องเอาแล้วครับ League คัพสำหรับลิเวอร์พูล และต้องบอกเลยว่าต้องเอาทั้งสี่รายการเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ